เปิดฟ้าสวรรค์ให้ข้อคิดฝ่ายวิญญาณทุกวัน วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กันยายน สองพันยี่สิบห้า หัวข้อ เลี้ยงดูเด็กๆด้วยถ้อยคำที่ดีงาม ข้อพระคำหลัก สุภาษิต บทที่ สิบแปด ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ความตายและชีวิตอยู่ในอำนาจของลิ้น และผู้ที่รักมันก็จะกินผลของมัน อ่านพระคัมภีร์ ยากอบ บทที่สามข้อที่หนึ่งถึงสิบสอง หนึ่ง พี่น้องของข้าพเจ้า อย่าเป็นอาจารย์กันมากนักเลย เพราะท่านทั้งหลายก็รู้ว่าเราที่เป็นคนสอนนั้น จะต้องถูกพิพากษาที่เข้มงวดยิ่งขึ้น สอง เพราะว่าเราทำผิดพลาดมากมายกันทุกคน ถ้าใครไม่เคยทำผิดทางคำพูด คนนั้นก็เป็นคนดีพร้อมและสามารถบังคับทั้งตัวได้ด้วย สาม ถ้าเราเอาบังเหียนใส่ปากม้าเพื่อให้พวกมันเชื่อฟัง เราก็สามารถบังคับมันได้ทั้งตัว สี่ หรือดูเรือสิ แม้ว่ามันจะใหญ่และถูกพัดให้แล่นไปด้วยลมแรง เรือเหล่านั้นก็ยังถูกบังคับด้วยหางเสือเล็กๆ ไปในทิศทางที่นายท้ายต้องการจะให้ไป ห้า ลิ้นก็เช่นเดียวกัน เป็นอวัยวะเล็กๆ แต่คุยอวดในเรื่องใหญ่โต คิดดูสิ ไฟเพียงนิดเดียวแต่สามารถทำให้ป่าใหญ่ลุกไหม้ได้ หก และลิ้นนั้นเป็นไฟ ลิ้นเป็นโลกชั่วร้ายที่ตั้งอยู่ท่ามกลางอวัยวะต่างๆของเรา มันทำให้ทั้งกายเป็นมลทิน และเผาผลาญวงจรของชีวิต และตัวมันเองก็ถูกเผาผลาญโดยไฟนรก เจ็ด เพราะว่าสัตว์ทุกชนิด ทั้งนก ทั้งสัตว์เลื้อยคลานและสัตว์ในทะเลนั้นทำให้เชื่องได้ และมนุษย์ทำให้พวกมันเชื่องมาแล้ว แปด แต่ลิ้นนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนสามารถทำให้เชื่องได้ ลิ้นเป็นสิ่งชั่วร้ายที่อยู่ไม่สุขและเต็มไปด้วยพิษร้ายถึงตาย เก้า เราสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระบิดาด้วยลิ้นนั้น และเราก็แช่งด่ามนุษย์ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ด้วยลิ้นนั้น สิบ คำสรรเสริญและคำแช่งด่าออกมาจากปากเดียวกัน พี่น้องของข้าพเจ้า อย่าให้เป็นอย่างนั้น สิบเอ็ด บ่อน้ำพุจะมีทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มพุ่งออกมาจากช่องเดียวกันได้หรือ สิบสอง พี่น้องของข้าพเจ้า ต้นมะเดื่อจะออกผลเป็นมะกอกได้หรือ และเถาองุ่นจะออกผลเป็นมะเดื่อได้หรือ บ่อน้ำพุเค็มย่อมทำให้เกิดน้ำจืดไม่ได้ เนื้อหา เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งที่พ่อแม่จะพูดคำพูดที่ถูกต้องในชีวิตของลูกๆ การพูดคำพูดที่ถูกต้องมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการวางรากฐานที่มั่นคงให้กับลูกๆ น่าเสียดายที่พ่อแม่บางคนไม่ระมัดระวังในการใช้คำพูด พวกเขาไม่ใส่ใจที่จะประมวลผลสิ่งที่อยู่ในใจก่อนที่จะพูด ดังนั้น สิ่งที่ออกจากปากของพวกเขาต่อลูกๆ จึงไม่เป็นประโยชน์ พ่อแม่ควรอวยพรลูกๆ ไม่ใช่แช่งด่าหรือกล่าวร้ายพวกเขา เมื่อราเชลให้กำเนิดบุตรชายคนที่สอง เธอได้สาปแช่งเขาเพราะความเจ็บปวดที่เธอต้องเผชิญในการคลอดบุตร หากยาโคบไม่ได้เปลี่ยนชื่อนั้นเป็นเบนจามิน เด็กคนนั้นคงจะต้องมีชีวิตอยู่อย่างโศกเศร้า ปฐมกาล บทที่สามสิบห้าข้อที่สิบแปด สิบแปด เมื่อชีวิตใกล้ดับ เพราะนางถึงแก่ความตาย นางเรียกบุตรนั้นว่า เบนโอนี แต่บิดาเรียกว่า เบนยามิน หลายคนมีชีวิตอยู่อย่างโศกเศร้า เพราะคำกล่าวร้ายที่พ่อแม่ของพวกเขาได้กระทำต่อพวกเขา พ่อแม่ไม่ควรทำแบบนั้นกับลูกๆ แต่ควรใช้ปากของตนอวยพรพวกเขาทุกวัน พวกเขาควรเรียนรู้ที่จะเก็บเรื่องราวบางอย่างที่พระเจ้าทรงเปิดเผยเกี่ยวกับลูกๆไว้เป็นความลับ เพื่อไม่ให้พวกเขาถูกมนุษย์และมารเข้าโจมตี มารีเก็บเรื่องราวที่เธอได้รับเกี่ยวกับพระเยซูไว้ในใจ ลูกา บทที่สองข้อที่สิบเก้า สิบเก้า ส่วนนางมารีก็เก็บสิ่งเหล่านั้นไว้และรำพึงอยู่ในใจ ไม่ใช่ทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงสำแดงเกี่ยวกับลูกๆแก่พ่อแม่ที่พวกเขาควรแบ่งปัน บางสิ่งมีกำหนดเวลา พวกเขาควรรอจนถึงเวลานั้น พ่อแม่ไม่ควรแบ่งปันเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูกๆบนโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียเป็นตลาดที่มีผู้คนหลากหลายประเภท หากมารีหรือโยเซฟไม่ใส่ใจเกี่ยวกับที่อยู่ของพระเยซูเมื่อพระเจ้าบอกให้พวกเขาไปอียิปต์ เฮโรดอาจหาทางฆ่าพระองค์ในอียิปต์ได้ พ่อแม่ควรฉลาดในการแบ่งปันข้อมูลของลูกๆทางออนไลน์ เด็กบางคนตกไปอยู่ในมือคนผิดเพราะพ่อแม่ประมาท เฉลยธรรมบัญญัติ บทที่หกข้อที่หกถึงเก้า หก และจงให้ถ้อยคำเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าบัญชาท่านในวันนี้อยู่ในใจของท่าน เจ็ด และท่านจงสอนถ้อยคำเหล่านั้นแก่บุตรหลานของท่าน และจงพูดถึงถ้อยคำเหล่านั้นเมื่อท่านนั่งอยู่ในบ้าน เดินอยู่ตามทาง นอนลงหรือลุกขึ้น แปด จงเอาถ้อยคำเหล่านี้ผูกไว้ที่มือของท่านเป็นหมายสำคัญ และคาดไว้ที่หน้าผากของท่านเป็นสัญลักษณ์ เก้า และจงเขียนถ้อยคำเหล่านี้ไว้ที่เสาประตูบ้าน และที่ประตูของท่าน กล่าวย้ำว่าพ่อแม่ต้องสอนลูกๆเกี่ยวกับวิถีทางของพระเจ้า พ่อแม่ต้องบอกลูกๆของพวกเขาเกี่ยวกับพระบัญญัติของพระองค์ในตอนเช้า เที่ยง และเย็น และใช้ทุกโอกาสปลูกฝังพระวจนะของพระเจ้าไว้ในใจของลูกๆ หากท่านเป็นพ่อแม่ จงใช้ปากของท่านเลี้ยงดูลูกๆไม่ใช่ทำร้ายพวกเขา แม่ของผมจะอวยพรผมเสมอโดยบอกว่าเมื่อผมเรียกคนคนหนึ่ง จะมีคนวิ่งเข้ามาเป็นร้อยๆ และวันนี้พระพรเหล่านั้นได้ปรากฏชัดในชีวิตของผมอย่างแท้จริง จงปรุงแต่งคำพูดของท่านด้วยพระคุณเสมอ โคโลสี บทที่สี่ข้อที่หก หก จงให้ถ้อยคำของท่านทั้งหลายประกอบด้วยเมตตาคุณเสมอ ปรุงด้วยเกลือให้มีรส เพื่อท่านจะได้รู้ว่าควรจะตอบแต่ละคนอย่างไร จงให้ริมฝีปากของท่านเป็นบ่อกเกิดแห่งชีวิตสำหรับลูกๆของท่าน จงให้พวกเขารู้เสมอว่าพวกเขาจะพบกับคำพูดแห่งชีวิต ไม่ใช่ความตาย บนริมฝีปากของท่าน ประเด็นสำคัญ พ่อแม่ต้องบอกเล่าเรื่องราวชีวิตให้ลูกฟังทุกวัน